ครับ ในเมื่อเรา นั้นท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมกันร้อนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้งาน นะครับ เราจะทำ ท่อระบาย เวลาเต็มนะฮะ ก็จะเข้าในบ่อนี้นะครับ ก่อนนี้เราจะใช้ ท่อ2 นิ้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เตรียมท่อ2 นิ้วนะฮะนี่เราขุดอะไรเรียบร้อยนะครับ ปัญหานิดนึงนะครับไม่มีตอไม้นะครับ นี่เราต้องการ เจาะ เอาออกนะฮะ ใช้ขวานอะไรไม่ไหวนะ ก็สอดท่อได้เลยนะครับ น้ำนะครับ นะ ออกอย่างนิดนึงนะสมมติว่า ท่อมันตรงนะก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะ ลอยๆนิดนึงนะประมาณนี้ เป็นมาระดับนี้ ก็ เนี่ย ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับท่อ เขาเรียกว่าสปริงเวย์เนาะน้ำล้น ในบ่อเกรอะนะ ก็ฝังดินได้เลยนะฮะ ครับ เสร็จสิ้นในการ วางท่อนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ปิดบ่อด้วยซีเมนต์นะฮะ ก็ หาเป็นแนวทางได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กบ อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ